กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของเจาะเกาะติดกันนะคะ หลังจากที่เราได้เกาะติดความเคลื่อนไหว แล้วก็ภารกิจค่ะของเจ้าหน้าที่ทหารในจังหวัดชายแดนใต้ ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าทุกนาทีของพวกเขาคือความเสี่ยงจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลาดตระเวนออกคุ้มครองประชาชน หรือแม้แต่การอยู่เฝ้าเวรยามที่ฐานปฏิบัติการ เพราะว่าทหารนั้นคือเป้าหมายสำคัญของกลุ่มก่อความไม่สงบ หากพลาดนั่นหมายถึงชีวิตนะคะ ติดตามรายงานเพิ่มเติมจากคุณอัครพงษ์นครแก้วค่ะ
ในทุกๆวันก่อนที่เจ้าหน้าที่ทหารในทุกหน่วยเฉพาะกิจ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้จะออกปฏิบัติภารกิจจะต้องตรวจตาอาวุธปืนคู่กายเพื่อให้มั่นใจว่าสามารถดูแลความปลอดภัยให้กับตนเองได้ก่อนที่จะออกปฏิบัติภารกิจประจำวันทั้งการลาดตระเวนเส้นทางด้วยรถจักรยานยนต์หรือแม้กระทั่งการเดินตรวจตาวัตถุต้องสงสัยโดยเฉพาะระเบิดที่คนร้ายมักนำมาซุกซ่อนไว้ตามจุดล่อแหลมในพื้นที่และจากการปฏิบัติงานเช่นนี้ทุกวันปฏิเสธไม่ได้ว่าพื้นที่หมู่บ้านเข้มแข็งทหารทุกนายคือเป้าหมายที่สำคัญที่คนร้ายต้องการปลิดชีวิต
แต่ละวันที่เราออกปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนในพื้นที่เสี่ยงอย่างเงี้ย เรานึกอะไรในแต่ละวันที่เราออกมาทำหน้าที่ครับ
ก็คือชีวิตรอดของลูกน้องแล้วก็ตัวเราเองครับถามว่ากลัวไหมก็ มันก็มีความกลัวอยู่แล้วคนเรานะครับ ความกลัวคือมันจะทำให้เราไม่ประมาทนะครับ ครับถ้าไม่มีความกลัวคือมันจะมีความประมาททั้งนั้นก็คือต้องสำเร็จภารกิจและทุกคนมีชีวิตรอดครับ
นอกจากนี้ในการจัดชุดเจ้าหน้าที่เพื่อเข้าตรวจสอบหรือมวลชนสัมพันธ์ในหมู่บ้านพื้นที่เสี่ยงแต่ละครั้งเจ้าหน้าที่ทหารชุดเคลื่อนที่เร็วหรือบนรถฮัมวี่ถือเป็นหน่วยแรกที่ต้องเข้าหมู่บ้านและเป็นชุดแรกที่ต้องเจอกับเหตุร้ายก่อนรถเจ้าหน้าที่คันอื่นๆ
เส้นทางเนี่ย เราต้องระวังให้มากที่สุด คือ ไม่ให้มีช่องว่างได้ครับ แล้วก็ปฏิบัติภารกิจให้ สำเร็จ ตามที่หน่วยเหนือได้ สั่งขึ้นมา
กลัวไหมครับในการออกปฏิบัติภารกิจแต่ละครั้ง
คำว่ากลัว เราต้อง พูดกันภาษาของทหารนะครับคือสยบความกลัว ด้วยความกล้า ครับ
และตลอด 9 ปีที่ผ่านมาปฏิเสธไม่ได้ว่าฐานปฏิบัติการของทหารทุกฐานถือเป็นจุดเสี่ยงที่สำคัญที่กลุ่มก่อความไม่สงบหมายเข้ายึดและทำลายอย่างฐานปฏิบัติการร้อยปืนเล็กที่ 2 หน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส 32 หรือฐานบ้านยือลอแห่งนี้ที่เคยเกิดเหตุปะทะ 16 ศพเมื่อ 3 เดือนที่ผ่านมาซึ่งทหารที่ทำหน้าที่เฝ้าเวรยามถือเป็นเป้าร่อลำดับแรกๆที่จะเสี่ยงต่อการปะทะ
ก็ทำหน้าที่เขามอบหมายให้เรา ให้ดีที่สุดครับ ถามว่ากลัวไหมกลัว แต่มัน หลีกเลี่ยงไม่ได้คือว่ากลัวแล้วก็ต้องทำ ไม่มี ใครดูแลเราได้ดีเท่าตัวเอง
อีกหนึ่งภารกิจสำคัญคือการดูแลรักษาความปลอดภัยเส้นทางรถไฟทั้งก่อนรถไฟใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้จะเคลื่อนออกจากสถานีเพื่อให้ความมั่นใจกับประชาชนถึงความปลอดภัยในทุกขบวน
คือในการตรวจรางไฟเนี่ย เจ้าหน้าที่จะต้องดำเนินการตรวจให้เสร็จสิ้นก่อน ที่รถไฟจะออก คือตรวจเสร็จแล้วเนี่ยเจ้าที่ในส่วนของเราเนี่ยก็ต้องไปเซ็นชื่อว่า ตรวจรางรถไฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่พบสิ่งผิดปกติ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นรถไฟสามารถที่จะเดินรถได้
ขณะที่ทุกโบกี้จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนและอาสาสมัครรักษาหมู่บ้านช่วยดูแลความปลอดภัยในทุกเส้นทาง
เจ้าหน้าที่กำลังเก็บตั๋วรถไฟกับผู้โดยสารนะครับซึ่งทุกครั้งจะมีการรักษาความปลอดภัยของทั้งเจ้าที่ตำรวจและอส.เพื่อเป็นการตรวจตาและป้องปรามเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นในทุกเที่ยวของรถไฟ
ด้วยทุกเส้นทางรถไฟสายจังหวัดชายแดนภาคใต้ประชาชนรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่คอยรักษาความปลอดภัยต่างไม่รู้ว่าโบกี้ที่สัญจรมาจะถึงจุดหมายปลายทางหรือจะต้องหยุดลงกลางทางจากเหตุความไม่สงบ ซึ่งเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ทุกนายในการดูแลความปลอดภัย
ในฐานะที่เป็นคนต้องดูแลรถไฟด้วยแต่ว่าเราก็คือพื้นคนที่ต้องเป็นเป้าของการก่อเหตุเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ไม่รู้สึกกังวลอะไรนะครับแค่ว่าเราตื่นตัวอยู่เสมอแค่นั้น
ยังมีภารกิจอีกมากที่เจ้าหน้าที่ทุกชีวิตต้องทำหน้าที่เพื่อจุดมุ่งหมายคือการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อให้ดินแดนปลายด้ามขวานแห่งนี้กลับคืนสู่สันติสุขโดยเร็ว อัครพงษ์ นครแก้วรายงาน
ในตอนหน้าอย่าพลาดนะคะ เราจะไปดูภารกิจของหน่วย EOD หรือชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด รวมถึงเราจะไปดูทหารพรานหญิงในดินแดนเสี่ยงด้วยนะคะ ว่าพวกเขาทำงานกันอย่างไร ติดตามกันให้ได้ค่ะ